สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติประกาศแจ้งเตือนพื้นที่ 24 จังหวัดเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ต้องระวังเป็นพิเศษในช่วงวันที่ 24 ถึง 31 กรกฎาคมนี้ ภาคเหนือจังหวัดเชียงราย อำเภอเมือง แม่สาย แม่จัน พาน จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมือง อมก๋อย สันป่าตอง ดอยเต่า จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมือง ปางมะผ้า ปาย ขุนยวม แม่ลาน้อย แม่สะเรียง สบเมย จังหวัดตาก อำเภอเมือง ท่าสองยาง แม่ละมาด แม่สอด พบพระ อุ้มผาง จังหวัดสุโขทัย อำเภอศรีสัชนาลัย ทุ่งเสลี่ยม ศรีสำโรง จังหวัดพะเยา อำเภอเมือง ปง เชียงคำ เชียงม่วน จังหวัดน่าน อำเภอเมือง เฉลิมพระเกียรติ ทุ่งช้าง เชียงกลาง สองแคว ปัว ท่าวังผา จังหวัดแพร่ อำเภอเมือง เด่นชัย ลอง วังชิ้น จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอเมือง ลับแล พิชัย ทองแสนขัน ท่าปลา จังหวัดพิษณุโลก อำเภอชาติการ นครไทย วังทอง เนินมะปราง จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง หล่มเก่า หล่มสัก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย อำเภอนาแห้ว เชียงคาน ด่านซ้าย ปากชม จังหวัดหนองคาย อำเภอเมือง ศรีเชียงใหม่ โพนพิสัย จังหวัดบึงกาฬ อำเภอบุ่งคล้า โซ่พิสัย เซกา บึงโขงหลง จังหวัดอุดรธานี อำเภอนายูง น้ำโสม จังหวัดสกลนคร อำเภอเมือง อากาศอำนวย จังหวัดนครพนม อำเภอเมือง ศรีสงคราม ธาตุพนม จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอน้ำยืน ศรีเมืองใหม่ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก อำเภอเมือง บ้านนา จังหวัดปราจีนบุรี อำเภอเมือง ประจันตคาม นาดี จังหวัดสระแก้ว อำเภอเมือง วัฒนานคร โคกสูง อรัญประเทศ จังหวัดชลบุรี อำเภอเมือง ศรีราชา จังหวัดระยอง อำเภอเมือง ปลวกแดง นิคมพัฒนา แกลง จังหวัดจันทบุรี อำเภอเมือง เขาคิชฌกูฏ มะขาม ขลุง แหลมสิงห์ จังหวัดตราด อำเภอเมือง บ่อไร่ เขาสมิง แหลมงอบ คลองใหญ่ เกาะช้าง เกาะกูด ภาคตะวันตก จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมือง สังขละบุรี ทองผาภูมิ ศรีสวัสดิ์ ไทรโยค ด่านมะขามเตี้ย จังหวัดราชบุรี อำเภอสวนผึ้ง บ้านคา จังหวัดเพชรบุรี อำเภอแก่งกระจาน หนองหญ้าปล้อง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อำเภอหัวหิน ปราณบุรี บางสะพาน ภาคใต้ จังหวัดระนอง อำเภอเมือง กระบุรี ละอุ่น กะเปอร์ สุขสำราญ จังหวัดพังงา อำเภอเมือง คุระบุรี ตะกั่วป่า กะปง ท้ายเหมือง จังหวัดภูเก็ต อำเภอเมือง กะทู้ ถลาง จังหวัดตรัง อำเภอเมือง ปะเหลียน นาโยง กันตัง ห้วยยอด หาดสำราญ รัษฎา วังวิเศษ และจังหวัดสตูล อำเภอเมือง ควนโดน ควนกาหลง ทุ่งหว้า และมะนัง นี่คือพื้นที่ 24 จังหวัดเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากช่วงวันที่ 24 ถึง 31 กรกฎาคมนี้ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติประกาศแจ้งเตือนล่าสุดณวันที่ 21 กรกฎาคม 2567